เธออยากได้ช็อกโกแลตแท่งไหม แน่นอนขอบคุณนะเคท ฉันรักทวิกซ์ที่สุดเลย โอ้แล้วซูซี่จะรีบไปไหนเนี่ย กลับห้องวิทยาศาสตร์เหรอ ไม่รู้สิ ไลล่าดูสิ เป็นปืนเจ๋งๆตกไว้ด้วย โอ้ มันยิงได้แรงมากเลย
Oh, real!
ว้าว เคทใช่ มันวิเศษมาก ใช่แล้ว ฉันไปขยายช็อกโกแลตของฉันให้ด้วยนะ ใช่ ฉันขอเปลี่ยนโหมดหน่อยนะ เอาเลย แต่มันเล็กลงนี่ ไม่ยุติธรรมเลย เอาปืนมาให้ฉันนะ อะไรอีกมันเป็นของฉัน ทำไมเธอถึงมีปืนของฉันล่ะ ฉันรู้แล้ว เธออยากเล่น challenge ใช่ไหม งั้นเดี๋ยวฉันจัดให้ นี่มันพิซซ่าสำหรับตุ๊กตาเหรอ และของฉันเจ๋งมาก ไม่หลอกสาวๆของฉันเจ๋งที่สุด ดูสิมันใหญ่ขนาดไหน ใช่ มันใหญ่มาก เคทลองพิซซ่าน้อยของเธอสิ อมแค่คำเดียวก็หมดแล้ว หนึ่งคำเอง และไม่มีพิซซ่าเหลือแล้วล่ะ ใช่โชคไม่ดีเลย พิซซ่าสำหรับของเล่นนะ กินของเธอได้แล้ว เรื่องใหญ่สำคัญมาก
Yahoo!
ก็ฉันสามารถละเมอพิซซ่าได้อย่างรวดเร็วเหมือนกัน หอมจังเลย ฉันรักเปปเปอโรนี่มากๆ อร่อยจัง แถมขอบยังกรอบด้วยล่ะ ฉันโชคดีจริงๆนั่นเนี่ย ซูซี่อย่าแกล้งฉันสิ ไม่งั้นฉันจะเอา ตอนนี้ล่ะ เธอจะไม่ได้อะไรไปทั้งนั้น ไม่ โอ๊ย อะไรอีกล่ะ
Okay.
มันคือพิซซ่าที่สวยงามของฉันเท่านั้น ฉันจะกินมันเดี๋ยวนี้
Amen.
และยิ่งสะดวกมากขึ้นด้วยแบบนี้เลย แต่วิธีที่ฉันคิดค้นขึ้นมาเองนั้นเนี่ย โอ้เจ๋งมาก
Nine.
อร่อยสุดๆเลย
What?
โอ้ซูซี่เธอแปลกมากเลย ไม่เห็นแปลกเลยไลล่าทำไมเธอไม่กินล่ะ ฉันจะเริ่มเดี๋ยวนี้แหละ ฉันจะหยิบออกมาสองชิ้นก่อน อืม อร่อยจังเลย
Oh, come on!
ว้าวเธอกินน่ากินจัง ใช่ไลล่าเธอคงหิวมากสินะ ฉันไม่ได้กินข้าวเลยตั้งแต่เช้าต้องกินมื้อเที่ยงให้ตรงเวลา ไม่งั้นไม่มีเวลาคุยแล้วล่ะ ว้าว ใช่ไม่ต้องพูดเลย อร่อยจัง ขอให้เป็นแบบนี้ทุกวันเลยนะ โอ้โหพุงนั่นนะ ทุกวันเหรอ ไม่มากเกินไปเหรอ พวกเธอพูดถึงอะไรเนี่ย โอ้ไม่นะ ฉันสงสัยจังว่าอะไรคืออันต่อไป ซูซี่เธอเปิดก่อนสิ มาดูกัน โอ้มันเหมือนเป็นถ้วยเล็กๆเลยอะแต่ดูน่าจะกินไม่ได้ด้วยนะ เธอลองอีกครั้งสิ จริงด้วย Super Blaster ของฉันน่าจะช่วยได้นะ เปิดโหมดซูมขนาดใหญ่ และฉันได้รสป๊อปคอร์นแสนอร่อยถังใหญ่เลย โอ้จริงเหรอ ฉันบอกเธอแล้ว วิทยาศาสตร์มหัศจรรย์มาก โอ้ไม่ใช่อย่างนั้นนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ระบบผิดพลาดเหรอ โอ้ฉันต้องกินนี่แหละ อร่อยนะแต่มันน้อยมากเลย น่าเสียดายจัง
Oh, man!
ไลล่ามาดูกันว่าเธอได้อะไรบ้าง ฉันคิดว่าฉันโชคดีอีกแล้วล่ะ
Okay.
ใช่เป็นถังที่ดีมาก ข้าวโพดคั่วคาราเมลเป็นขนมยามว่างที่ดีที่สุดเลย ฉันอยากจะไปดูหนังแล้วตอนนี้อย่างละครเรื่องใหม่ไงกับป๊อปคอร์นประกอบแบบนี้ และอีก และก็อีกด้วย มันหมดแล้วเหรอ นี่ยังไม่พอสำหรับช่วงโฆษณาเลยนะเนี่ย
Oh, man!
ให้ตายเถอะ
Come on!
เคสถึงตาเธอแล้ว
Yeah!
เอาละเอาละ โอ้ว้าว นี่มันใหญ่แบบน่าเหลือเชื่อเลย โอ้มาลองกัน อร่อยจัง ตอนนี้ฉันดีใจมากเลยล่ะ โอ้เย่ ฉันอยากกระโดดลงในสระนี้เลย ฉันคิดว่า ดูเหมือนว่าเคสจะเวอร์เกินไปนะ สุดยอดมากเลยฉันจะไม่ออกไปจนกว่าจะกินหมดนะ
Holy moly!
เราต้องพาเคสออกมานะ ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ ซูซี่ดูนี่สิ ใช่เลยมาพาเคสออกจากโลกแห่งป๊อปคอร์นกันเถอะเธอกำลังดึงด่างมากเกินไปแล้วล่ะเคสออกมาได้แล้ว อืมขอป๊อปคอร์นอีกหน่อยนะ ไงสาวๆคิดถึงฉันไหม แต่ดูสิว่าป๊อปคอร์นเหลืออีกตั้งเยอะเลย
Okay.
นี่ฉันแบ่งให้พวกเธอด้วยนะ ขอบคุณนะ อืมอร่อยจังเลย มาดูกันว่าอะไรรอเราอยู่ตอนนี้ ไม่นะอะไรเนี่ยน่ารักจังเลย ใช่ดีมากแต่ขนาดมันเล็กระดับจุลินทรีย์เลยอะ มีกี่ชิ้นนั่นเนี่ย โอ้น้อยเกินไป น่าเสียดายที่ปืนของเธอใช้งานไม่ได้แล้ว ฉันขอโทษนะแต่เธอมีอะไรล่ะ ส่วนของฉันมีพริงเกิลแสนอร่อยอันใหญ่ นี่มันคือมันฝรั่งทอดที่ฉันชอบที่สุดในโลกเลย งั้น ฉันจะเริ่มด้วยหนึ่งชิ้น อร่อยจัง ชิ้นที่สองอืมชิ้นที่สามฉันรักมัน ว้าวฉลาดจังเลยเลยล่ะ และสุดท้าย หมดแล้วล่ะ เคสตาเธอแล้ว ฉันจะหาคำตอบเดี๋ยวนี้ สาวๆดูสินี่มันอะไรมันฝรั่งทอดยักษ์งั้นเหรอ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำมีสิ่งแบบนี้ด้วย เคสเธอโชคดีอีกแล้ว ระวังนะ
Cool!
ฉันหวังว่าจะมีขนาดเดียวกันทั้งหมดเลยนะ และก็อร่อยด้วยกินได้พอทั้งชาติเลย อมอาจจะไม่นานฉันชอบ challenge นี้จริงๆเลยนะเนี่ย เคททำไมเธอไม่แบ่งเราบ้างล่ะ เธอมีตั้งเยอะนี่ ฉันไม่แบ่งหรอก เธอได้กินมันฝรั่งของเธอแล้วนี่ ตอนนี้ตาฉันจะเพลิดเพลินกับรสชาติของมันแล้ว ทำไมฉันถึงเอื้อมไม่ถึงนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ๊ยมันหนักมากเลย อยากให้ฉันช่วยไหม โอเค เธอหายไปอีกแล้วเหรอ ตอบฉันสิ โอ๊ยฉันอยู่ในนี้ ก็ได้พาฉันออกไปทีได้โปรด ขอฉันเป็นคนแรกอีกครั้งนะ เอ้ย นี่มันเทคโนโลยีนาโนหรือไงกันเนี่ย ใครเป็นคนทำเนี่ย บางทีอาจจะเป็นอาหารนาโนก็ได้ จะทำยังไงกันดี ฉันรู้แล้วหนังสติ๊กช่วยฉันได้ ฉันก็แค่ดีดเบอร์เกอร์ ออกไปจากตรงนี้ จากนั้นแรงดึงดูดและก็แรงโน้มถ่วงจะทำงานให้ตรงเป้าหมายเองล่ะ มันง่ายมาก สิ่งที่สำคัญต้องคำนวณให้แม่นยำทางคณิตศาสตร์นะ ซูซี่เธอฉลาดมากเลย ขอบคุณ ก็แค่เรียนรู้นะ เคสเปิดได้แล้ว
Okay.
ส่วนฉันได้เบอร์เกอร์เหมือนในร้านโปรดของฉันเลย มันดูดีมากเลย แล้วก็อร่อยด้วย อืม ที่รักของฉัน ฉันรักมันมาก โอ้ น่ากินจังเลย ฉันรักมันที่สุดเลย เออเคสจะอ้วก ฉันพร้อมกินให้หมดแล้วล่ะเบอร์เกอร์นี้
Hey, you!
ไลล่าตาเธอแล้วล่ะ ใช่ ฉันจะเปิดมันแล้ว เอาวะ ฉันได้ราชาแห่งเบอร์เกอร์ด้วย ฉันจะลองแล้วนะ เอาล่ะถึงเวลา โอ้ฉันกัดได้แค่ขนมปังอะมันจืดสนิทเลย จะกินได้ยังไงเนี่ย ไอเดียล่ะ ฉันกินตามมารยาศาสตร์กันละกัน โอเค ถ้าเป็นแบบนี้ล่ะ เอาละนะ แม้แต่มีดใหญ่ก็หั่นไม่ขาดอะและอันนี้ล่ะ เราต้องการเครื่องมือที่แข็งแรงกว่านี้ ไม่ได้การแล้วล่ะ นี่แหละใช่เลย ว้าว ใช่ ระวังนะ ดูพวกเราด้วย พร้อมแล้ว มันกลายเป็นชิ้นเล็กๆเรียบร้อยล่ะ แล้วก็อร่อยมากด้วย น่ากินสุดๆเลย ไลล่าเธอจะแบ่งพวกเราด้วยใช่ไหม ไม่ใช่ตอนนี้ อาจจะเป็น challenge ครั้งหน้า แต่ก็ไม่แน่นะ นี่มันคืออะไรกัน มันดูกันเถอะอืมน่าขยะแขยงสุดๆเลย ฉันได้ตีนไก่ ฉันไม่อยากกินมัน มาดูกันว่าฉันได้อะไร ว้าว ฉันได้ชุด Happy Meal นี่ลิลลี่ ฉันขอเป็นคนแรกนะ ฉันจะเปิดดู
Okay.
อ๋อมาดูกัน ว้าว มันคือเฟรนช์ฟรายแล้วก็แฮมเบอร์เกอร์ด้วย ฉันว่าฉันจะเริ่มด้วยมันฝรั่ง โอ้ อร่อยจังเลย อืมเป็นมันฝรั่งที่อร่อยสุดๆไปเลย และตอนนี้ฉันจะจุ่มลงในน้ำพุด้วย อืมมาลองกัน กินกับช็อกโกแลตยิ่งอร่อยขึ้นไปอีก ฉันจุ่มทั้งหมดลงไปในน้ำพุให้หมดเลย ใช่ นี่มันดีขึ้นกว่าแน่นอน วิเศษมากเลย โอ้ อร่อยจังเลย เฟรนช์ฟรายกับช็อกโกแลตนี่มันรสชาติวิเศษจังเลย ฉันจะกินให้หมดซองเลย โอ้ ฉันก็อยากกินมันฝรั่งเหมือนกันนะ นี่ก็คือเศษที่เหลือล่ะ แต่ฉันยังมีแฮมเบอร์เกอร์อยู่ด้วยนะ ฉันจะจุ่มลงไปในช็อกโกแลตกันเถอะ อืม มันดูน่ากินจังเลย เราก็มาลองกัน อืม ช็อกโกแลตกับเบอร์เกอร์อร่อยสุดๆเลย ฉันจะกินให้หมดเลยเดี๋ยวนี้ โอ้ อร่อยจังเลย โอ้ ฉันขอสักคำนะ อืม เธอคงได้แค่เลียนิ้วของเธอ ส่วนฉันจะเลียนิ้วของฉัน มันเต็มไปด้วยช็อกโกแลต ส่วนเธอก็กินขาไก่ได้แล้ว โอ้ ฉันต้องกินมันจริงเหรอ โอ้ น่าขยะแขยงสุดๆ ไม่น่ากินเลยสักนิด แต่ยังไงก็ต้องทำสินะ โอ้ ฉันไม่อยากกิน โอ้ รสชาติมันแย่สุดๆเลย น่าเสียใจเอียน
P U.
โอ้ขาไก่เป็นไงบ้าง ฮ่าฮ่ากินแล้วกินแล้วเข้า ฉันรับมือไหว ฉันจุ่มมันทั้งสองขาในช็อกโกแลตเลย แต่รสชาติของมันไม่ดีขึ้นแน่นอน ทำได้คือต้องรีบกิน แล้วเข้า กินให้หมด โอ้ไม่นะ ขาไก่นี่มันสยองสุดๆเลย แต่ก็ยังดีที่อย่างน้อยไม่ช็อกโกแลตนะ เห็นไหม ฉันกินหมดแล้ว ตอนนี้ฉันก็จะล้างมันด้วยช็อกโกแลตจากน้ำพุล่ะ โอ้ใช่ อย่างนี้ดีขึ้นเยอะเลย
Cool!
ฉันสงสัยจังว่าในนี้มันมีอะไร โอ้ฉันได้เลมอนเหรอ เออ เปรี้ยวปี๊ดแน่เลย แล้วฉันล่ะ จุ๊บปะจุ๊บเยี่ยมเลย นี่แหละที่ฉันต้องการ งั้นฉันขอคนแรกนะ
Okay.
แต่ก่อนอื่นเราควรจะแกะมันก่อน แล้วก็แน่นอนจุ่มลงไปในช็อกโกแลตเลย อืม แบบนี้
Cool!
แล้วก็แน่นอน เราได้ใส่รุ้งแสนอร่อย ตอนนี้ก็มาลองกันเถอะ อืม รสชาติดีสุดๆเลย มันงดงามมาก จุ๊บจุ๊บอันใหญ่ของฉัน อร่อยจนฉันหยุดตัวเองไม่ได้แล้วเนี่ย
Hey!
อืม ฉันไม่อยากกินเลมอนนี่นี่ แล้วฉันทำยังไงดี
Okay.
ฉันจะจุ่มมันลงไปในช็อกโกแลตแล้วกัน โอเค งั้นก็มาลองกัน
Oh, man!
โอ้ไม่ไหวอะเลมอนมันเปรี้ยวสุดๆเลยฮะ
Oh no!
เร็วเข้า แล้วก็นะกินให้หมด โอ้ฉันต้องกินให้หมดสินะ พระเจ้าฉันรู้สึกเหมือนจะป่วย เพราะมันเปรี้ยวสุดๆเลยเย้ ฮ่าฮ่าเธอตลกจังเลย เปิดพร้อมกันไหม เอาสิ ว้าว ฉันได้เยลลี่วิเศษจังเลย ส่วนฉันได้พริกเผ็ดๆนะ สยองสุดๆฉันไม่อยากได้เลยฉันไม่อยากกินพริก ฮะยังไงเธอก็ต้องกินมันอยู่ดี โอ้ฉันเดาว่าฉันก็ต้องทำสินะ งั้นฉันจะจุ่มพริกลงไปในช็อกโกแลต อ๋อ โอ้แน่นอนอาจจะดีขึ้นก็ได้ โอ้ไม่นะนี่มันแย่สุดๆเลยช็อกโกแลตก็ไม่ช่วยแต่มันยังเผ็ดอยู่ดีฉันเผ็ดสุดๆต้องกินมันอย่างรวดเร็ว ฮะเธอนี่ตลกจังเลย โอ้ไม่ฉันทนไม่ไหวแล้ว
No!
เธอต้องกินกินให้หมดเลยนะ โอ้ก็ได้ฉันจะเอาทั้งหมดมาจุ่มลงในช็อกโกแลต แบบที่หนามากๆเอาหนาๆเพราะมันจะมีรสชาติที่สุดจะทน โอ้จะกินแล้วนะ โอ้ไม่ โอ้ไม่นะ มันเผ็ดสุดๆเลยนี่มันบ้าไปแล้ว ตอนนี้ข้างในของฉันกำลังลุกเป็นไฟล่ะ นี่เธอกินจริงๆเหรอทั้งหมดเลยเหรออีกแค่ไม่กี่คำ โอ้ไม่นะฉันกำลังลุกเป็นไฟ ฉันต้องดับไฟนี้ด่วนแล้วอ้า อะไรก็ได้มาดับแล้ว โอ้ เขายังชั่ว
Ah, forget it.
และตอนนี้ก็ตาฉันฉันต้องใช้ตะเกียบมันสะดวกมากกว่า ฉันจะเอาสีเหลืองละกัน และแน่นอนจุ่มในช็อกโกแลตด้วย โอ้ใช่เลยอืมน่ากิน
Awesome!
เยลลี่หวานๆแล้วก็ช็อกโกแลต จะกินให้หมดเลย ตอนนี้รู้ไหม จะเอาจานเยลลี่ไปลองใต้น้ำพุช็อกโกแลตเพื่อให้เยลลี่ทั้งหมดถูกเคลือบไปด้วยช็อกโกแลตในครั้งเดียว นี่แหละที่ฉันต้องการ
Oh, really?
ฉันนี่มันอิจฉริยะ ฉันชอบสุดๆ ฉันจะคลุกเยลลี่ให้เข้ากับช็อกโกแลตด้วยล่ะ อืมมาลองกัน โอ้อร่อยจังเลย โอ้น่ากินจังฉันก็อยากได้
Come on!
โอ้น่าสนใจจัง เอ๊ะปลา ฉันไม่อยากได้ปลา ฉันจะไม่กินมันนะ ว้าวมันคือฮอทดอก โอ้เธอได้ปลาเหรอ งั้นก็กินปลาของเธอนะ โอ้กลิ่นมันเหม็นสุดๆเลย อืมงั้นก็ ถ้าแบบนี้ล่ะฉันจะราดช็อกโกแลตลงไปบางทีรสชาติอาจจะดีขึ้นก็ได้มั้ง มันน่าขยะแขยงมาก ไม่ไหวมันเหนียวมาก ปลานี่มันน่าขยะแขยงสุดๆเลย ได้รสชาติของช็อกโกแลตแค่นิดเดียวเองฉันต้องตั้งสมาธิฉันต้องกินให้หมด ว้าวเร็วเข้ากินให้หมด โอ้ฉันกินหมดแล้วยา โอ้ฮอทดอก มันตรงไปที่น้ำพุช็อกโกแลตแล้ว ใช่ ฉันจะกินเดี๋ยวนี้เลย โอ้ น่าอร่อยจังเลย ไส้กรอกราดช็อกโกแลตและก็ขนมปังแสนอร่อยด้วย จะกินให้หมดแล้วนะ โอ้ ฉันก็อยากได้เหมือนกัน นี่มันเยี่ยมไปเลย โอ้ ฉันอิ่มแล้วล่ะ แต่เธอไม่มีทางรู้แน่นอน งั้นเรามาเปิดกันเถอะ แล้วฉันมีอะไรนะ โอ้ ฉันไม่อยากได้หัวหอมอ่ะ ไม่เอามันนะ ว้าว ฉันได้คัพเค้ก คัพเค้กแสนอร่อย สีสันก็สวยงาม ฉันมีความสุขจังเลย ฉันได้คัพเค้กแสนอร่อย ฉันชอบมันที่สุดเลย มีครีมอยู่ด้านบนด้วย อืม น่ากินจัง และแน่นอนราดด้วยช็อกโกแลต โอ้ นี่ดีจังเลย อร่อยมาก ฉันจะใส่ช็อกโกแลตลงไปอีก มันจะได้อร่อยขึ้นกว่านี้ มาลองกัน ว้าว นี่มันดีมากเลย คัพเค้กกับช็อกโกแลต อร่อยสุดๆ แล้วก็วิปครีมด้วย ฉันชอบที่สุดเลย ฉันก็อยากกินบ้าง ฉันต้องกินคัพเค้กให้หมด ฉันหยุดตัวเองไม่ได้แล้ว กินได้สองมือเลยแล้วกัน ฉันจะใส่ช็อกโกแลตให้เยอะๆเพื่อให้มันอร่อยยิ่งขึ้น อันก็ ฉันควรเริ่มจากสีไหนดีนะ งั้นก็เริ่มพร้อมๆกันเลย มันดีมากเลยล่ะ ส่วนเธอก็กินหัวหอมของเธอซะ โอ้หัวหอมมันไม่เข้ากับช็อกโกแลตด้วยซ้ำ ฉันไม่อยากกินเลยอะแต่จำเป็นต้องกิน โอ้ น่าเสียใจที่สุดเลย รสชาติของหัวหอม แม้แต่ช็อกโกแลตก็ไม่ช่วย โอ้เธอตลกจังเลย โอ้ฉันเป็นอะไรไป โอ้เดี๋ยวก่อนนะ โอ้เฮ้ยกินแย่สุดๆเลย <laughs> พวกเธอชอบ challenge ของ HaHaNom ไหมงั้น subscribe ได้ไม่พลาดวิดีโอสนุกๆแบบนี้ แล้วเจอกันใหม่นะ บาย
Oh, come on!